สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BLACKCAT XIII นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาเจอกันในเกม Stellar Blade นะครับ ผมจะมารีวิวสั้นๆ เกี่ยวกับอัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ นั่นก็คือ Photo Mode นั่นเอง แล้วก็จะมี DLC ของ NieR Automata นะครับ เอาละครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะ เดี๋ยวคลิปจะยาว เอาจริงๆ Photo Mode มันก็น่าจะคล้ายๆกับหลายๆเกมนะครับ อย่างเช่นกล้องมันก็จะเกี่ยวกับองศา ชัตเตอร์ ความลึกของภาพ การแสดงภาพ การตกแต่งก็คือพวกกรอบ แล้วก็โลโก้อะไรพวกนี้นะครับ การจัดแสงให้สวยงามก็แล้วแต่คนเลย เรามาดูตัวละครกันบ้างดีกว่าครับ ว่ามีท่าอะไรกันบ้าง อ่า ชูสองนิ้ว จะให้เพื่อนๆดูทีละท่าเลยนะ อ่า เอาแบบเต็มตัว ยกนิ้วโป้ง มั่นใจ ทำท่ารูปหัวใจ เป็นกังวล ยืดเส้น คุณพระช่วย ปรบมือ ตะเบะก็มี แล้วก็นี้ทำท่าเหมือนเบาๆ ชู่ๆ เดิน อันนี้อะไรเนี่ย โอกาสกดชัตเตอร์ท่าที่หนึ่ง อ๋อ ท่าที่สอง ท่าที่สาม อ๋อ เหมือนนางแบบเลย นี่ทำท่าน่ารัก น่ารักอ่ะ ขอพร หวานใจ เข้ามาเลย อะไรอ่ะ หมัดและกำปั้น อุ่นเครื่อง เอามา เราทำได้ อันนี้คือ อ๋อ กระโดดดีใจนะครับ ตัวจะลอยขึ้นไปเลย อืมอืมโอเค โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดมุมไม่ดีหน่อย อ่า ชน ชนแก้วเหรอ อันนี้นั่งยองๆ ท่าโยคะ ไอ้ท่าโยคะสาวๆทำมันก็ไม่เป็นไรนะ จะให้อดัมทำนี่ ผมว่าน่าจะฮาน่าดู หมดแล้วนะครับ ต่อไปเป็นสีหน้าของน้องอีฟ เดี๋ยวผมขอซูมเข้าไปใกล้ๆ มีทำหน้าตายไหนวะ อันนี้ทำหน้าตาย มียิ้ม มีความสุข ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ หัวเราะ แล้วก็บุดบึ้ง ทำปากจู ทำจูบเหรอ จูบปากจู หม่นหมอง เศร้า ฮึฮึร้องไห้ ประหลาดใจ เออ อุ๊ย อุ๊ย หนุ่มกรรชัย เออไม่ใช่ อันนี้แลบลิ้นนะครับ หยอกเย้า ขยิบตา ฝันกลางวัน อ่า เหมือนมองบนมากกว่านะ ดูถูก ทอกฟี่ก็คือหลับ นี่น่าโกรธนะครับ แล้วก็สุดท้ายหน้าจริงจัง อ่า โอเค บรรทัดต่อไปคือ อ๋อ ให้น้องอีฟมองกล้อง ก็คือน่าจะหันไปหันมาแล้วน้องจะหันตามมองกล้องนะ อ่า นี่ไง เราหันไปทางไหนน้องก็จะมองกล้องนะครับ บนล่างซ้ายขวาน้องก็จะหันมองกล้องตลอด เอาเอาโอเค อ่ะ นี่คือคร่าวๆของตัวละครอีฟนะครับ ถ้างั้นเราลองมาจัดท่าของทั้งสามคนแบบเร็วๆเลยแล้วกัน โอเคครับ อ่า นี่ก็คือท่าของทั้งสามคนนะครับ โดยคร่าวๆ แต่น่าเสียดายที่ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนฉาก background ได้นะครับ แล้วก็บอกเลยว่าตอนจัดท่าทางให้อดัม หน้าอดัมนี่โคตรฮาเลย เหมือนกับว่าทำมาเพื่อแกล้งอดัมโดยเฉพาะครับ <laughs> จัดไปหัวเราะไป ต่อไปกูไม่ขายให้มึงแล้วนะ ถ้าตามึงลอยอย่างนั้นน่ะ นี่ เท่ๆก็มีนะครับ อ๋อ โคตรเท่เลย แล้วก็ยังมีโหมดเซลฟี่ด้วยนะครับ เราสามารถถ่ายรูปแบบเซลฟี่ก็ได้ เอาละครับ ต่อไปมาเป็น ดี แอล ซี ของ NieR Automata นะครับ ผมไปซื้อมาแล้วทั้งหมด สามร้อยหกสิบสี่ บาท เราจะมาที่กองขยะตรงนี้นะครับ ในแมปแรกเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเจอตัวละครเอมิล ที่เป็นหัวกลมๆอะครับ นี่ ยิงเลย อืม เรียบร้อย ผมว่าควรใช้ปืนจรวดนะครับ ล็อกเป้า เพราะว่ามันเร็วมาก ถ้าเกิดมันวิ่งไป ถ้าเกิดมันวิ่งผ่านไปแล้วเราไม่สามารถยิงให้มันล้มได้ มันจะหายไปเลยนะครับ เราก็ต้องกลับไปนั่งพักที่จุดพักใหม่ เพราะงั้นผมบอกเลยใช้ปืนจรวดนี่แหละ ดีที่สุด ล็อกเป้าแล้วยิงมันเลย เฮ้ย ไม่ได้ ใช้คำว่ามันไม่ได้สิ ต้องยิงน้องนะครับ เห็นแบบนี้แต่น้องเป็นผู้หญิงนะ ใครเป็นคนออกแบบเนี่ย ค่อนข้างฮา เข้าไปคุยนะครับ อ่า คุยคุย ไหนวะ อ่า นี่ ก็จะเข้าสู่คัตซีนนะครับ
い、いらっしゃいませ。
จากนั้นเราก็จะสามารถซื้อของจากร้านของน้องได้นะครับ คนขับสามล้อประหลาดที่เรียกตัวเองว่าเอมิล ได้มอบข้อเสนอให้นำ Stellar Tear ให้กับเขา และเขาจะมอบไอเทมมากมายที่หาไม่ได้จากโลกนี้ให้ นี่นะครับ แล้วเขาจะบอกว่าหาได้จากไหนบ้าง อ่า นี่คือชุดทั้งหมดของ NieR Automata นะครับ ชุดแรกคือชุดของ ทู บี นะครับ อ่า เอ๊ะ บั๊กกว่านี้ทำไมมันหมุนตัวไม่ มันหมุนตัวไม่ได้ แต่เงามันหมุน เงาชุดมันหมุนนะครับ แต่ตัวละครไม่หมุน ทุกคนดูสิ เห็นไหม เงามันหมุนนะ แต่ตัวละครไม่หมุน เอ้า มาถึงก็บั๊กเลยเว้ย อ่า นี่คือเครื่องแบบสามชุดนะครับ เครื่องแบบอย่างไม่เป็นทางการ โอ้โห เซ็กซี่มาก ส่วนชุดนี้เป็นของ เอ ทู นะครับ skin พอร์ตก็มานะครับ พอร์ต ศูนย์สี่สอง อ้าว พอยพอร์ตนี้ดันหมุนได้ นี่ผ้าคาดตานะครับ อ้อ เท่จังเลย วิกก็มา ทรงผมของ ทู บี ส่วนอันนี้เป็น skin ของ ไนน์ เอส นะครับ ไนน์ เอส นี่จะเป็นชุดของลิลลี่ อ๋อ เท่จริงๆ ส่วน <laughs> อดัม อดัมได้หัวของเอมิลนะครับ <laughs> เฮ้ย อดัมโดนแกงเยอะเว้ย แล้วก็อันนี้จะเป็น อ่า ทรงผมของ ทู บี นะครับ แต่จะมีหน้ากากจิ้งจอกสีขาวติดไว้ แล้วก็ทรงผมของ เอ ทู อ่า ตอนนี้ผมเก็บ Stellar Tear ได้แค่เจ็ดชิ้นนะครับ เดี๋ยวจะซื้อแค่บางชุดละกัน เอาชุดอันไหนก่อน ผมอยากได้ชุด เอ ทู อ่ะ ผมชอบชุด เอ ทู มากกว่า แล้วก็ชุดอื่นค่อยไปตามเก็บแล้วกัน อ่า นี่นะครับ ชุดของ เอ ทู จัดมาเลย เดี๋ยวค่อยใส่ แล้วก็เอาชุดของ ทู บี ทู บี แล้วกัน เอาชุด ทู บี มารีวิวให้ดูก่อน มีชุดแล้วก็ต้องมีทรงผมสิ จัดไป อ่า เหลืออีกสอง เหลืออีกสองแต้มนะครับ แลกได้อีกสองอย่าง ก็เอาทรงผมกับผ้าคาดตาแล้วกัน โอเค อีกอย่างหนึ่ง หมด ต้องไปเก็บเพิ่มนะครับ
また来てくださいね。
แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดู นี่ นี่คือชุดของ เอ ทู นะครับ ทั้งชุดแล้วก็ทรงผม เห็นเขาบอกว่า ถ้าเราแอบดูกกน มันจะมี action นะครับ หวังว่าจะไม่เหลืองนะ อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลย หรือว่าชุดของ เอ ทู ไม่ได้ มันไม่ใช่กกนเนาะ มันเป็นเหมือนกางเกงรัดรูป งั้น ทู บี ล่ะ ขอดูหน่อยสิอาจจะเจ้ยโอ้โอ้โห เตะไม่บรรยะบรรยัง แถมมองค้อนด้วย มันต้องมีอีกครั้งหนึ่ง ขอดูทางด้านหลังสิอ่ะแน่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 เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม โอ้อ้อโอเคครับ นั่นแหละ เฉพาะชุด ทู บี นะครับ ที่น้องจะเตะชุดของ เอ ทู ไม่เป็นไร ถ้างั้นก็ มาดูนะครับว่าเราสามารถหาได้ที่ไหนบ้างไอ้พวกชุดพวกนี้ อ๋อนี่คือผ้าคาดตาเมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่ นี่ครับให้เรามาที่ธนาคารข้อมูลนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างสุดนี่ครับจะเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะว่า รูปนี้มันอยู่ตรงไหน ก็ไปตามหากันเลยส่วนใครจำไม่ได้ ก็แน่นอนครับเปิด YouTube หาดูเลย มีหลายๆช่องเขาทำไว้แล้วซึ่งไม่ใช่ช่องผมแน่นอนเพราะขี้เกียจทำเอาละครับงั้นก็ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเอาละก่อนจะจบ ขอสักรูปแล้วกัน อ่านี่เลยปิดคลิปด้วยท่ากังวลของ ทู บี เอาละครับขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย